หทัยพัฒน์สุภักสิทธิ์ค่ะ
ครับวันนี้พี่โอ้ยมาสักคิ้วกับอาจารย์มัลลิกาอยากทราบว่าผลงานเป็นยังไงบ้างครับถูกใจไหมครับ
ก็ถูกใจนะคะ อาจารย์ก็ใจเย็นแล้วก็ดูละเอียดดี
ฮะแล้วสอบถามนิดนึงครับเรื่องความสะอาดเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะดีสะอาดสะอ้านเครื่องไม้เครื่องมือก็ เป็นของใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะดี
ฮะแล้วพี่โอ้ยทราบข้อมูลข่าวสารจากที่ใดครับว่าอาจารย์มัลลิกาให้บริการด้านการสักคิ้วด้วยอะครับ
ก็บ้านอยู่แถวนี้ก็เลยแวะเข้ามาถามแล้วก็สนใจ ก็ค่ะก็เลยให้อาจารย์สัก
ฮะ และผลงานออกมาถูกใจเรื่องความสะอาดปลอดภัย
ก็โอเคค่ะถูกใจกว่าที่เคยทำมา
ถูกใจกว่าที่เคยทำมาใช่ไหมอันนี้เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเคยไปสักที่อื่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมขอสอบถามนิดนึงนะฮะ
ก็ สถานที่ก็ไม่ค่อยสะอาดแล้วก็เจ็บแล้วก็ผลงานมาก็ไม่ชอบอะค่ะไม่พอใจ
ครับ อ๋อเจ็บด้วยแล้วอันนี้เจ็บไหมฮะถามนิดนึง
ก็นิดนึงอะค่ะนิดหน่อยค่ะ
อ๋อครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่โอ้ยฝากถึงผู้ที่สนใจอยากสักคิ้วกับอาจารย์มัลลิกาหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ ตัวเองก็มีประสบการณ์ในการสักมา2หนเนี่ยนี่เป็นครั้งที่3
ครับ
ก็รู้สึกว่าครั้งนี้ก็ประทับใจนะคะ
ครับ
อาจารย์ก็ใจเย็นก็ใช้เวลา นานพอสมควรแล้วก็ดูมีความละเอียดอ่อน ก็รู้สึกประทับใจค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็รอผลงาน
ครับผม
<laughs> เดือนนึงค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โอ้ยมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ